สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแจ้งบอกว่านะครับผม ว่าผมรับสอนพิณอยู่นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม ไผที่อยากเริ่มเรียนพิณที่บ่มีประสบการณ์ในการดีดพิณก็สามารถติดต่อผมมาได้ครับผม เป็นสอนออนไลน์นะครับผม 0966917862 นะครับผม หรือว่าจะเป็น ID Line นะครับผม 03075011 นะครับผม คอร์สเริ่มต้นก็ประมาณ รายอาทิตย์ก็จะประมาณ 300 นะครับผม 300 บาท ถ้าเป็นตลอดชีวิตก็จ่ายเทื่อเดียวเลยครับผม 3,000 บาทครับผม เรียนได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผม เรียนได้ทุกวันนะครับผม สอนวันละ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะครับผม ไม่มีหยุดนะครับผม หรือว่าไผสิเข้ามาเรียนโดยโตแบบตรงๆกับผมนะครับผม ที่อยู่นะครับผม อย่างนี้ผมสิสอนฟรีนะครับผม คันเข้ามาหาผมนะครับ ที่อยู่ก็จะเป็นตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านโคกอีเตี้ยนะครับผม บ้านติดกับถนนเลยนะครับผม 31150 นะครับผม สำหรับใครที่อยู่ไกลนะครับผม ถ้าใครอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ว่ากัน <laughs> สำหรับใครที่อยู่ใกล้ที่อยากเข้ามาเรียนตัวต่อตัวแบบโดยตรงเลยก็สามารถเข้ามาได้ครับผม จั่งใดแล้วก็ฝากนำนะครับผม ผมก็สอนพอผมสอนได้นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม แจ้งให้ทราบครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ฝากนำนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ